แม่มีอะไรกินบ้างสวัสดีค่ะ
โอ้ยจ๊ะ
พูดสิพูด
มีอะไรกินบ้าง
กูพูดไม่ออกเลยกูไม่อยู่ๆมาจะพูดอะไรแล้วเนี่ยอีตุ๊กมันกวนต้องตีนแม่ทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวมึงไปร้องเพลงที่หลังเอากูไปเต้นเลย
อ่า ได้
เออ
ได้
โอ้ย
แล้วยังไง
กูโยกดี
เราคิดว่าเป็นเพราะแม่ไหม
ได้
เอามาเป็นพ่อกูได้ไงล่ะจ๊ะมึงจะแดกข้าวให้อร่อยไหมเนี่ยหนูเป็นลิเกนะจ๊ะบ้านอยู่ตำบลท่าพระ
คุณตอนนี้เฮ้ยเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตมานี่แฟนคลับรักรักกูขนาดนี้เอามือกูไปเถอะสาววันนี้นะคะภารกิจของเราก็คือฉันค่ะมาบ้านแม่มีอะไรกินมั่งรู้จักปะรู้จักปะ
แม่หนูหิวข้าวจังเลยมีอะไรกินบ้าง
ก็คือแม่ส่งนั่นเองพาไปดูค่ะระวังขี้หมากันนะคะมึง <laughs> ฟ้าจะขึ้นแม่สวัสดีพี่อาสวัสดีค่ะ
เขายังไม่รู้เขายังไม่รู้
อืมไม่ต้องนี่เขาลมก่อนรู้ป่ะประโยคเด็กคืออะไร
เข้าไป คืออะไร
แม่มีอะไรกินบ้าง
เออมึงอ่ะมึงเข้าไปสิเขาไม่รู้มึงบุกเข้าเลยเร็ว
อ่า จะกล้าด่าพี่จ๊ะไหมวะไม่น่าไม่น่ากล้าแน่เลย
ไม่ใช่ ด่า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 เพราะเชื่อเหอะว่ายังไงแม่ก็ด่า
อ่าเดี๋ยวผมบังเดี๋ยวผมบังไว้
อันนี้อันนี้ลูกชายแม่นะคะอันนี้ลูกชายแม่นะคะ
คนที่ชอบหัวเราะอยู่หลังกล้องแต่ไม่ค่อยมีคนรู้จัก
มีพี่คนหนึ่ง
อ่า
ใช่ป่ะพี่
หน้าคล้ายๆกัน
ชื่อพี่พี่อะไรนะคะ
ปุ๊ก อันนี้เอ็มที่ออกกล้องบ่อยๆ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะมีพี่ผู้หญิงชื่ออะไรนะ
มาครบ ไอ้ตุ๊กไอ้ตุ๊กลางานมาเพื่อลี่เลยอ่ะ
เออพี่ตุ๊ก พี่ตุ๊กเออ
แม่มีทีมงานพี่บอยมาเพิ่ม
แม่มีอะไรกินบ้างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมีอะไรกินบ้าง
โอ้ยจ๊ะ
พูดสิพูด
มีอะไรกินบ้างมี
นี่พาของขวัญมาให้นะคนที่แม่อยากเจอไง
แม่นี่กล้องหนูเนี่ยแฟนคลับหนูบอกว่าพามาเจอแม่ส่งหน่อยจริงๆอยากให้แม่ส่งเจอกับแม่แม่หนูด้วยแต่แม่หนูบอกว่ากูไปไม่ไหวแล้วกูดูคลิปเขาแล้วกูด่าเขาไม่ทันแน่
ช็อต
ช็อต
ทำไมอะแม่
ส่งส่งช็อต
เฮ้ยแม่ไม่เคยช็อต
แม่จะทำไมแม่อย่าทำไมแม่อย่าช็อตไมค์
ดีใจ ดีดีใจมากลูกนะ
แม่อยากจะพูดอะไรกับกล้อง YouTube อีจ๊ะ Channel
กูพูดไม่ออกเลยกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ยมึงตัว
เออ
แม่ดูดีๆใช่
จริงหรือเปล่าวะจ๊ะ
ใช่ตัวจริงแต่แค่ลบหน้ามาเมื่อกี้นี่ไม่ได้ เอ็ม วี ไม่ด่าหนูแม่ด่าพี่ตุ๊กให้ฟังหน่อยดิ
อ่ะ
อ๋ออีตุ๊กก็มันกวนต้องตีนแม่ทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
อยากด่าแบบ อ่า เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าหนูอะติดตามแม่ตั้งแต่ตอนที่ลูกชายแม่ทำสวนหย่อมอะ
เออ
อ่า
อ่า
นะ
และเพื่อนมานี่เพื่อนมาแม่หนูเคยไปคอมเมนต์ TikTok แม่ด้วยนะ
อ่
ไปย้อน
เดี๋ยวก่อน
า
ดูเลย
นะเรากินคุยไปคุยไปได้ไหมล่ะ
เอาได้สิหิวข้าวจะตายแล้ว
อ่า
ไปนั่งเลย
แต่แม่จะไม่ทักทาย
เออ
แม่ต้องพูดอะไรกับเขาหน่อย
กูพูดไม่ออกเลยจิ๊บ อยู่ๆมาไอ้จ๊ะมึงอยู่ๆมึงมายังไงเนี่ย
แม่บอกว่ากูไม่ไม่ออกชิบหายอีอยู่มา
เออไอ้ไอ้กูตกใจหมดอะตกใจหมดเลยว่าจ๊ะมา
แม่แม่ไอ้จ้าบอกว่าไงมีคนเดียวในประเทศไทยที่ด่าแล้วช่องไม่ปลิว
ฮะ
เออเออ
คือยายส่ง
หนูอยากรู้ว่า TikTok เขา love อะไรแม่แม่ด่าทำไมช่องไม่ปิว
อ่า
เอาเวลาแม่ด่าเวลานั้นแต่แม่ขอโทษลูก
อ่า
เออ
อ่าโอเคนะ
แม่เขาด่าแล้วหัวเราะเว้ย
เอ
เออ
อ
มามึงมานั่ง
อันนี้ไม่ใช่พูดพูดต่อนะวันนี้ไม่ใช่แม่ตัวจริง
อ่ะ อ่ะไม่ใช่
หรือหรือว่าหรือว่าใน TikTok ไม่ใช่ตัวจริงวะ
มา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 
แม่เป็นคนจังหวัดอะไร
เปียวมา แม่อยู่อยุธยา
คราวหน้าคือให้พี่บอยมากับพี่จ๊ะหรือว่ายังไง
ให้จ้ามาคนเดียวก็ได้นะจ๊ะ
เอ้ยแม่
ไอ้จ้า
แม่ แม่แม่แม่เคยไปเที่ยวอ่างทองบ้างไหมไปเที่ยวบ้างไหมอ่างทองอะ
ไปวัดใหญ่ๆอ่ะวัดพระใหญ่ๆวัดม่วง
เคยไปไปวัดหลวงพ่อใหญ่ๆอ่ะเราเคยไปวัด
วัด
อ่
ม่วง
ม่วงเออเดี๋ยวไปอ่างทองวันไหนรบกวนแวะไปบ้านหน่อยนะคะ
า อ่ะยังไงครับ
บ้านอยู่ไหนลูก
บ้านหนูอยู่แสวงหาอำเภอแสวงหาอยากให้ไปเจอกับแม่หนูไงเพราะ
แสวงหา
อ่า
ว่าจริงๆแล้วอ่ะแม่ส่งอ่ะเหมือนแม่หนูมากอ่ะแล้วพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนหนู
ใส่แว่น พ่อหนุ่นใส่แว่นหนุ่นเหมือนจะชอบแม่เหมือนกันนะ
นะ
แม่
แล้วแม่
ผัวแม่
ทุกคนทุกคนในนี้รู้หมดพ่อก็รู้ว่าพี่จ๊ะจะมาแต่แม่
เออ
เออ
ไม่รู้คนเดียว
เออกูตกใจหมดเลย
ใช่ทุกทุกคนตั้งใจ
อ่า
ทำไมทำไมเขาโกหกแม่
ตั้ง
อ่า
ทำไมเขาปิดบังแม่
เออ
มึงโกหกกูทำไมบอย
แม่เหมือนแม่แม่เหมือนน้ำตาคอคอยังไง
มึงก็
คือคือมันดีใจ
ไม่รู้ <laughs>
ที่แม่ชอบจ๊ะเนี่ยรู้ไหมเพราะอะไรเลยจ๊ะเป็นเป็นเด็กที่กตัญญูเป็นเด็กกตัญญูดูแลพ่อแม่แม่ก็คือติดตามอยู่ไม่ใช่ไม่ติดตามนะแต่แม่ชอบจ๊ะจริงๆ
แล้ว
เป็นเด็กดี
แล้วแม่เวลาถ่ายคลิปแม่ได้ตังค์เยอะไหม
ได้ลูกๆเขาก็ให้กินอยู่
เริ่มให้แล้ว
คลิปคลิปเท่าไหร่แม่
เท่าไหร่แม่
ทีละสองร้อยทีละสองร้อย
เท่าไหร่แม่
มันให้แม่เออเอาอย่างนี้คุย
กตัญกตัญญูน้ำตาจะไหล
เวลาเวลาไลฟ์สดอ่ะ
ใช่ ไลฟ์สดสามคลิปร้อย เอาอย่างนี้ดีกว่าจ๊ะกูจะตีตัวฮะออกห่างจากไอ้พวกนี้
อ่ายังไง
อ่า
มึงไปร้องเพลงที่หลังเอากูไปเต้นเลย
ได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
โอ้ย
แล้วยังไง
กูโยกดี โยกแจ๋วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวร้องสักหนึ่งดูนะหนูร้องแม่เต้น
เออ
เอาไว้เอาแล้วแม่ขึ้นขึ้นบนนู้น
เออ เอามากูพร้อม
โอเค อ๋อ
มาแล้วแม่มาแล้ว
ก็ขอมันแห้งที่ก็มันแห้งพอแต่นอนร้องไห้ เรื่องมันล่อน
อ่ะ
ล่อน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 ไปแม่ไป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 พี่นี่ได้สองร้อยแม่ไปอยู่กับหนูสามร้อยจบเลย
โอ้ยกูเอาอ่ะ
ว้าว
มันเกินร้อยแล้ว
แม่ส่ง
โอ้ยมันน่ารักมาก
แม่ส่งแล้ววันนั้นบอกว่าไงชอบคันหูไม่ใช่เหรอแล้วเวลาแม่คันหูแม่ทำไง
คันหู คันหู
ไม่รู้เป็นอะไร
อ่า
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงคันอยู่ข้างใน
อ่า
เออ
ข้างในข้างในอะไรแม่
คันอยู่ตรงเนี้ย
แล้วเวลาคันแม่ทำไงให้หายคัน
อ้าวกูก็บิดไปบิด ไม่ต้องห่วง
อันนี้ฝีมือแม่
ฝีมือแม่ทุกอย่าง
ถอดก็ได้ร้อน
ขออนุญาตถอดเสื้อ
เอาข้าวมาที่ลูกร้อน
คลิปไหนที่มันดังขึ้นมาคลิปไหน
คลิปที่แม่ไปตัดต้นไม้บ้านผม
คลิปจนย่อมมานะที่แม่ไปตัดตัดตัดข้างๆอ่ะ
ใช่แล้วผมแล้วผมก็บอกว่าแม่ผมชอบชวนแม่ไปพักผ่อนบ้านผมไหม
เออแต่แม่ก็ไม่รู้
อ่าเก็บไปตรงนี้นะแม่
เพราะบ้านนู้นมันมีแอร์มีอะไรแล้วผมอยู่คนเดียว
อ่า
เออ
แม่ก็แม่เขาก็เออไปพอไปถึงพอเจอมันสกปรกนู่นนี่เขาก็ทำแล้วเขาก็บ่นมึงอะชวนกูมาพักผ่อนนี่ไงพักผ่อน
เออ แต่ไม่รู้หรอก
เออ
พักผ่อนเอง
กินหมดป่ะ
แม่ก็ไม่รู้ว่ามันไปลงติ๊กต็อก
แม่แม่กินข้าวยัง แม่อาชีพแม่ตอนแรกเลยแม่ก็เป็นเออมาทำอาชีพก่อสร้างอย่างเดียวเลย
ใช่ลูกแม่ทำนาทำอิฐ
แม่หมูหมด
เออหมูบด
ใช่ใช่ใช่
ตุ๊กไปทอดหมูลูก
หมูว่าแม่ขายไม่ใช่หรอ
ใช่
ใช่ครับ
เอ้ยแม่ขายเหรอ
อันนี้มันจะเป็นสูตรที่ไม่แห้งที่ขายจะแห้งกว่านี้
ใช่ลูก
อร่อยมากทุกคนตอนนี้แม่มีขายอะไรบ้างหมูทอดแล้วหนูเห็นนะหมูทอด
ทุกคน โอ้ย
ไปเอามาเอ้ยมีมีเตรียมไว้ด้วย
เยอะมากลูก
หมู ทอด
เนี่ยลูก
โอ้เขาเตรียมมาให้เขาเตรียมมาให้
เตรียมมาให้ทุกคนเลย
ใช่ทุกคนลูก
นี่ก็จะมีพวกกล้วยซีรีส์กล้วยน้ำพริกตัวนี้เป็นตัวที่แม่เขาขายดี
แม่ทำลูก
อืม
เนี่ยกรอบลูก
อันนี้นะคะน้ำพริกกากหมูนะคะ
ใช่ลูกลองเลยลูก
บ้านแม่นะคะทุกคน
แม่ไหนวะ
นี่บ้านแม่บ้านแม่ส่งนะคะใครที่สนใจนะคะก็สามารถโทรได้ที่เบอร์ศูนย์
เออ
หก ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หก สอง สาม หก
อุ้ย
นะคะอันนี้นะคะ
นี่
เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้
ไม่ใช่มีแต่ไอ้นี่นะลูกยังมีแช่อิ่ม
มะม่วงด้วย
อ่ะ
เอาให้ให้จ้าด้วย
เออแม่แม่ present เลย present เลย
นี่ให้จ้าด้วยนะลูก
ตั้งแต่ชีวิตเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยเป็นดาว TikTok ชีวิตแม่เปลี่ยนไหมแม่คิดว่าตอนนี้แม่ดังไหม
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนแม่ก็เป็นคนปกติเฉยๆนะลูกแต่ไปไหนมาไหนมีคนรู้จักมากแม่ก็ขอบคุณแม่ยกมือไหว้เขาเลยแม่ขอบคุณมากๆนะถ้าไม่ได้ที่ติดตามนะแม่ก็ไม่ได้มีทุกวันนี้เป็นคนจนคนหนึ่งเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่โดยที่ไม่มีความรู้แม่ก็ไม่มีแม่มาหากินของแม่จนได้จนทุกวันนี้ลูก
พูดไม่คล่องเหมือนตอนอยู่กับพี่บอยเลย
ไม่คือคือไม่รู้จะพูดไงอะ กายจะเนี่ยเพราะแม่ชอบไอ้จ๊ะ
อ่ะแล้ว
หนูก็เป็น
ชอบจริง
แม่ชอบฉันเหรอ
ชอบ
เที่ยวบ่อยไหมแม่ตอนเนี้ย
ลูกเนี่ยโรงเรียนปิดนี่ลูกจะพาไปบ่อย
แล้วแม่เจอพี่อาร์ตได้ไงพี่พี่อาร์ตไปเจอ
อาร์ตแต่เขาเป็นเพื่อนกับลูกแต่ว่าเขาเป็นใหญ่อยู่แล้วมาเจอแม่มาทำงานเออ
ผมผมมาทำงานแล้วเป็นเพื่อนกับลูกสาว
อ่า
เออก็เลยมารู้จักกับแม่ก็เลยอยู่กันมาเลย
กลายเป็น
สนิทอยู่กันเลย
ลูกบุญธรรมไปเลยกลาย
เป็นเด็กต่าง
ใช่
เป็นจริงๆคนคิดว่าพี่อาร์ตคือลูกแม่ตอนแรก
จังหวัด
ใช่
หน้าเหมือนทุกคนก็บอกว่าหน้าเหมือน
ซึ่งตอนแรกหนูก็คิดว่าพี่อาร์ตคือลูกแม่
อ่าเอ็มอยู่หมู่บ้าน
อ่ะเด็กๆลูกชายมายืน
นาย
เดียวกับ
ให้แม่เห็น
เอ็มนะ
พี่เราลูก
หน่อย
อันนี้อันนี้คนเล็ก
ว่า
มาเร็ว
ลูกน่ะใส่เสื้อดำอ่ะ
เบสมานี่นี่นี่
สวัสดีครับสวัสดี
นี่นะคะพี่สวัสดีค่ะ
ไปทางนั้น เนี่ยสี่คนนี้ไม่ใช่ลูกแม่สักคนนะ
ใช่ลูกเนี่ยเป็น
เป็นเพื่อนผม
เออ
เพื่อนแต่ดีหมดเป็นครอบครัว
เป็นเพื่อนผม
ใครโดนด่าเยอะสุดเลยนะสี่คนนะ
ของแม่ ไอเบส
หรอ
ไอเบสมันกวนส้นตีนไม่ได้หยุดลูก
แม่แล้วแม่คิดว่าแม่สนิทกับลูกๆผู้ชายเนี่ยแม่คิดว่าลูกผู้หญิงของแม่จริงๆเนี่ยเขาคิด
ก็สนิทกันมันก็เล่นกัน
อ๋อก็เล่นเหมือนกัน
เหมือนกันหมดเออ
ในในบรรดาลูกๆทั้งหมดอะ เอฟ ซี เขาเกลียดใครมากที่สุด
เก่งจุกเก่งจุกเนี่ย มาไม่เถียงมันไม่ทัน มึงอย่าให้มันได้เถียงนะลูก
อ่า
โอ้โหกูเหนื่อยกูยอมหยุด เถียงไม่ทัน
แล้ววันนี้พี่พี่เบนไม่ยอมพูดอะไรเลยอะ
ไอเบสอาย
ตอนนี้ถ้ามีแฟนแล้วมีไหม
ไม่มี
ไม่ไม่มีแฟนเลย
เบสเขาไปถ่ายรูปจ๊ะโชว์ที่ทุ่งเสลี่ยมด้วยนะ
ไม่มี
อ่
เออ
นี่เธอเปิดให้เขาเปิดให้
า
ที่ไหนวะ
เขาดู
อ่
รูปสวยเล
อ่า
า
ย
กินยังมาให้แม่ไหม
โอ้โห รูปสวยจริงแหละ
อืม สวยไหม โอ้ย
สวยสวยไหมครับ
มึงรู้
สวยไหม
เฮ้ยนุ่งเกงในป่ะ เฮ้ยกูยังสงสัยมีเกงในป่ะแล้วทำไมผมมึงอยู่ล่างอีกอะ
ไอ้ อันนั้นไม่ใช่ผมแม่
ล้าอ๋อ
อ่า
อันนั้นหมออ้อยหมออ้อย
อ๋อ
พี่ถามถามจริง
อ่า
เดี๋ยวเห็นรูปอย่างเงี้ยเอาเอาแบบจริงๆเลยแบบไม่ต้องมีกล้องเลยอะซูมไหม
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ซูม
อย่าอึกอักอย่าล็อกเลข
อ่า สมมติห้าไอคัทห้าสี่สามสองไม่มีกล้องเคยซูมไหม
ซูมไหม ซูมไหม
โอ้สูงแต่อยู่โอ้สูงแต่อยู่
นั่น
อันนี้อะไรวะได้หรืออะไรวะ
อ่ะยังไงแม่แม่ยังมีไหมแล้วแม่
เออ ไม่ไม่ไม่ มึงไม่ต้องตกใจลูกตอนนี้แม่ไม่ละ
ทำไม
พี่เป็นคนสุโขทัยเหรอ
อุตรดิตถ์ครับ
เฮ้ยบ้านเกิดแม่หนู
เออ
อ้าวเหรอ
แม่เป็นคนวังกะพีอำเภอเมือง
อ๋อ
อ๋อพี่พี่อำเภอเมืองเหมือนกันนี่
อำเภอเมืองเหมือนกัน
อ่า
ใกล้ๆกันวังกะพี
อีน้องอีน้องชอบเรียกอีน้องคนอุตรดิตถ์แม่แม่แข็งแรงนะแม่
อืม
จะส่งไม่ให้หัวใจบอกว่ามะเร็ง
หัวใจ
จริงเหรอ
ไม่โอ้ยแม่ไม่มาตายง่ายๆหรอกเพราะกูไม่ว่างกูไม่ว่าง
ไม่ว่างทำไม
ไม่ว่างตาย มะเร็งมันไม่คงไม่เร็งแล้วลูกคงหาย
ผ่าไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
สิบกว่าปีที่แล้วแต่ออก
อืม
แล้ว
จากกระแลลูก
ล่าสุดอ่ะมันเหมือนมันปูดขึ้นมาแต่หมอบอกว่าไม่ใช่มะเร็ง
ไปเอ็กซเรย์เนี่ย ไม่ใช่แต่มันเป็นกระดูกขึ้นมางอกขึ้นมาแต่ไปตรวจเที่ยวนี้พอไปตรวจแล้วแต่ไปเจอหัวใจแล้วก็เข้าเครื่องเลยไปเข้าเครื่องแล้วหัวใจมันเต้นปกติอยู่ๆมันร่วงพ้อย
ร่วงยังไงนะครับ
ร่วงพ้อยมา
แปลว่าอะไรครับร่วงพอย
ก็มัน
ล่วงล่วงเลย
เออมันร่วงลงมาจาก
ล่วงอ่ะ
สะกดให้ฟังหน่อยครับคำพอย
เฉยๆก็ล่วง
พอพอยอพอยจบไปไอ้นี่ก็ถามมาเนี่ย กูก็เรียนไม่ค่อยจะจบแต่ด้วย
เรียนปออะไร
เรียนไม่รู้กูตกบ่อยอะ
ขึ้น
จะเอาข้าวเพิ่มไหมครับ
อยากจะไปเจอ
เอาข้าวเพิ่มไหม
จ้ามึง
ไอเอ็มมันชอบช็อต feel อ่ะพี่จ้าจะเป็นอย่างนี้
จ้ามึงอร่อยอร่อยปะเนี่ยโอ้โหมึงแดกเยอะว่ะ โอ้ยจ้าแดกเยอะว่ะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นลูกแม่อีกคนอ่ะแม่จะไม่ได้ด่าพี่ตุ๊กแล้วด่ากูแทนค่ะ
ทำไม เอาเหอะ
มาเถอะค่ะจะได้ผ่อนไปจากทางนี้บ้าง
เออ
อ่า
อีตอนมันมานะไม่ต้องห่วง
อ่ายังไง
ไม่มีอะไรติดมา ไอ้ ขากลับแม่งไม่เอาถุงที่ไหนมาก็ไม่รู้
จริงอ่ะ อะไรพี่ตุ๊กมาเจอไปอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
เป็นลูกน้องเลย
เป็นลูกน้องผม
น้องพี่อาร์ต
อ่าโอ้แล้วทำไมพี่อาร์ตไม่มีแฟน
ทำงานอยู่ด้วยกัน
อกหัก
อุ้ย
อ๋อ
อกหักไง ผู้หญิงก็ไม่เอา
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณทำไมอ่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไรลูก
บ้านพอแล้วพี่ <laughs> เกรงใจเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาอีก
ก็เขาผู้หญิงเขาเขาเลิกลูก
หรอ
ใช่
พอแล้วพอแล้ว
พี่อาร์ตอันนี้สัมภาษณ์เรื่องนี้เลยอ่ะ
เออ
อ้าวทำไมแฟนทิ้งอ่ะคบกับแฟนมานานปะ
อะไรครับ
ไม่มีเวลา
ใครไม่มีเวลา
มันนั่นแหละไม่มีเวลาให้เขาอันนี้เรื่องจริงลูก
จริงเหรอ
ตอนนี้มันอกหักทั้งหมดเนี่ยลูกไอ้ไอ้ตัวนู้นก็อกหัก
เหรอ
ไอ้ฟุกเริ่มไอ้ฟุกเริ่มเลิกต้นปีเริ่มก่อน
เออ เออ
เราคิดว่าเป็นพ่อแม่ไหม
ใช่ครับผม
เอามาเป็นพ่อกูได้ไงล่ะจ๊ะ มึงจะแดกข้าวให้อร่อยไหมเนี่ย
สร้างความร้าวฉานให้ครอบครัวเราแม่
เออ เออ
อ่าอ่า
แล้วคนไหนที่แม่เวลาแบบซ่อนซ่อนกับข้าวซ่อนขนมแล้วหาเจอตลอดเลย
ถูกไหม
ค่ะในตู้เย็นถ้ามีกินได้หมดทุกคนเนี่ยแม่บอกหมด
แม่ก็ไม่เคยห้ามเพราะผมก็ไม่เคยขอแม่
นะ
ไอ้จะรีบตอบทำไมอ่ะ มึง
กำลังพูดให้ดูดี
มึงรอให้จ้ามันถามกูก่อนได้ไหม
อ๋อ อ๋อโอเคแม่
ไอ้จ้าก็ไม่พูดสักที
อ่า
เออ
อร่อยอยู่แม่
ตั้งใจกินข้าว
เอาละ
อร่อย
อย่างเดียวเลยอ่ะ
เอาละ
เออเออ
แต่เขาบอกแล้วนะเขาตายศพเขาไว้ที่นี่นะยายส่งอ่ะ
อ่า
เออ จ้าถ้ากูตายนะมึงต้องมากัน
อืม
อ่า
อืม
ถ้าไม่มานะกูบอกกูมึงไม่มีความแต่กูเรียกทั้งคืน
แต่งานพี่จ้าเราไปเลยนะแม่หน้าเวทีนะ
ไปมั่ง
เออหน้าเวทีเป็นของเรา
ปทุม
อืม
มีซิงค์รังสิตนะลูก
อุ้ยผับแม่ไปอ่ะ
โอ้ยกูไม่ไปหรอกผับ
ไปได้ทำไม
ทำไม
ไม่รู้กูกลัวผับว่ะ
อะแม่
ผับมันหมายความว่าไงไม่รู้กูกลัวผับ
สบายสบายทำไมอะแม่
แล้วแม่
ไม่รู้แต่กลัวไปแล้ว
อายแล้ว
แล้วแม่
ไม่
ก็แม่กลัว
แม่กลัวทำไมอ่ะ
ไปเอามันมืดไงเออไม่เคย
อ่า มีคนบอกว่าอยากให้ทำคอนเทนต์พาแม่ไปเที่ยวผับนะ
อืมจริง
ใช่แม่ไปดิ
เที่ยวเทคอะไรเงี้ย
ไปไหม
เอ๊ะ
เออ
อืม
แล้วซิงค์รังสิตอ่ะเขาฉีดน้ำ
นะ
อ๋อเดี๋ยวกูใส่ชุดกันน้ำไปเลยเปียก
มีโกดังไม่ใช่เหรอ
ไม่ก็ไม่ก็ไม่ได้ฉีดตัวแม่เขาฉีดหน้า
ไหม ฉีดอะไรอ่ะ โถ่ มึงพูดแต่ละชีวิตแม่ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอจ๊ะแม่ก็ขอบใจบอยจ๊ะนี่เป็นเด็กที่ไอดอลที่แม่ชอบมาก
คำว่าอะไรนะเป็นอะไรนะ
ไอดอลไอดอล
ไอดอลแปลว่าอะไร
ไม่รู้กูเห็นเขาเรียกกัน เออ
ไม่วันนี้จ๊ะทั้งเดือนเมษาเนี่ยจ๊ะมีคิววันนี้วันเดียวตอนสองชั่วโมงตอนนี้เลยบอกจ๊ะมึงมาหาแม่ส่งหน่อยจ๊ะบอกยินดีเลยเพราะว่าจ๊ะก็ชอบแม่
แม่ก็
แล้วเมื่อกี้ตอนจ๊ะมาเจอทำไมช็อตอย่างนั้นนะ
มันมันมันดีใจแม่บอกได้เลยแม่ปลื้มใจเพราะเขาเป็นเด็กดีที่ชอบเขาเพราะว่าเขาดีมากแม่รักเขา
ทุกคนรอบตัวแม่ดีหมดอ่ะ
พี่เขาดีหรือว่าพี่เขาร้องเพลงมัน
เออ
มันทั้งมันทั้งเพราะว่าเขาเป็นเด็กกตัญญูที่แม่ติดตามเขาอยู่เขาเป็นเด็กดีชอบ
มันดี
เออมันดีถึงกับใจเราชอบ
อ่า
แม่ก็ขอให้จ้าเป็นเป็นที่รักของคนทุกคนนะลูกนะขอให้เจริญก้าวหน้าการงานนะลูกนะอยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำรวยเองทั้งบอยด้วยนะลูกนะสุขภาพแข็งแรงด้วยลูก
แล้วไหนๆเราจะต้องเจอแม่ส่งเดือนนี้เดือนสุดท้ายของเมษาอ้าวเมษาวันนี้วันสุดท้ายแล้วไง
อ๋อเออ
เมษาเราจะไม่มีคิวแล้ว
รดน้ำดำหัวสงกรานต์
มึงให้แม่ดำมาในนี้
มึงให้แม่ดำมาในนี้
ไม่ใช่ มาขอพรแม่ไง
อ๋อ
มาขอพรแม่ส่ง
แม่สุขภาพแข็งแรงนะปีใหม่ไทยจะปีใหม่ไทยแล้ว
ขอให้ให้จ้าอยู่เย็นเป็นสุขนะลูกนะให้ร่ำรวยนะลูกมีอะไรก็แล้วแต่ขอให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้านะลูกนะเป็นที่รักของทั้งประเทศนะลูกนะโชคดีลูกไปสาธุลูก แม่ก็ไม่มีอะไรให้ลูกเป็นเป็นของที่แม่ขายเองลูกแม่ก็ให้ไปให้ชิมกินลูกอร่อยไหมลูกจ๊ะ
เนี่ยแม่
เออไปเออนะลูก
อุ้ยเขาแพ็คของแพ็กเกจอย่างนี้เขาทำอย่างดีเลยนะ
มะม่วงมาให้บอยกับจ๊ะมะม่วงที่ต้นบ้านแม่เอง
จริงเหรอ
จริงพ่อเด็ดมา
มะม่วงบ้านใครเขา
ที่บ้านแม่คือกูไม่ต้องแดกแต่กูให้มึงกู
จ๊ะบ้านเราให้ไปหมด
มึงไม่ต้องกลัวบ้านกูไม่ต้องแดก
แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวนะแม่สัญญาแล้วหนึ่งต้องไปดูหนูเล่นคอนเสิร์ตสองไปอ่างทองนะแวะไปบ้าน
เออเดี๋ยวบอกลูกนอนนะคงไม่ได้นอนหรอกเพราะแม่คิดถึงผัว
ไม่ไปเล่น
คิดถึง
พาผัวไปด้วย
เอาพ่อไปด้วยไงเอาพ่อไปด้วย
พ่อมานี่มา
แล้วพ่อใส่แว่นแบบหล่อเลยนะ
เออ
สวัสดีค่ะ
พ่อจะขออนุญาตพาแม่ไปอ่างทองได้ไหม
เออ
ได้ไหมบอก
พ่อไปด้วย
ได้ไหม
แล้วแต่
นั่น
อันนี้แม่บอกไปอยากเจอใครอีกตีชนะลงแล้วใครอีก
อยากเจอตีลูกแต่ยังไม่รู้อีกคนที่แม่ชอบก็ยังไม่มีมีแค่สองคนนะลูกที่ชอบมา
สอนรามน้ำเพชร
เออดำดง
อ๋อสอนรามดำดงนั่นนะแม่ชอบเขาอยู่แล้วแม่ติดตามลิเกที่ไหนก็ไปแต่แม่ไม่ได้มีรางวัลให้กับลูกๆเพราะแม่ไม่ได้มีตังค์เยอะแยะ
ร้องลิเกสักบทหนึ่ง
หนูเป็นลิเกนะจ๊ะ
บ้านอยู่
บ้านอยู่ท่าพระวังทน
หนูเป็น
ลิเกคนจน
บ้านอยู่
บ้านอยู่ตำบลท่าพระ
มันวนไปวน
ก็ไม่รู้กูร้องไม่ถูกอ่ะ น่ารักมากลูกทุกคนแม่ชอบคนขยัน
เอ้ย
เออแล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะ
เออ
สะกิดปุ๊บรู้กัน
เออ
กูก็นึกว่าขยันอะไรโอ้
สะสะกิดปุ๊บนะรู้เลยตรงไหนตรงนู้นเอารู้ที่เด้อ
หวานเจี๊ยบ
พอพอมันแห้งที่พอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้
โอ้โห
ชอบชอบชอบ